ยอมรับอยู่เหมือนกันว่าเมื่อก่อนผมตามข่าวเกมเป็นบ้าเป็นหลัง แต่ว่าหลังจากโดน overhype เล่นงานไป สามสี่ รอบติด ผมก็ได้เรียนรู้ว่าการเล่นเกมที่สนุกที่สุด คือการรู้เรื่องของเกมนั้นๆ ให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะว่าเซอร์ไพรส์เป็น element ที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมแนวนี้ ผมกะจะไม่รีบซื้อเกมนี้ด้วยซ้ำ แต่ว่าเมื่อถึงวันที่เกมออก มันก็ spoil กันแหลกลาญเต็ม feed ไปหมดจนผมต้องซื้อมาเล่นเองเพื่อหลบ spoil แล้วก็อาจจะเป็นโชคดีก็ได้ เพราะผมไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่า เกมนี้จะเป็นเกม Resident Evil ที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี อ่าเกือบลืมไปแล้ว Capcom ทำเกมดีก็เป็น และเพราะว่าภาคนี้มันย้อนกลับไปทำแบบคลาสสิก ผมก็ควรจะแนะนำตัวแบบคลาสสิกเหมือนกัน เอาล่ะสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel TheMaicena Channel ที่ผมจะทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่อารมณ์ของผมเอง แต่ก็น่าจะวนๆที่เกม หนัง หรือไม่ก็การ์ตูนเนี่ยแหละ ผมชื่อนาที และในวันนี้จาก Capcom Resident Evil seven Biohazard
Home. A welcoming place. A haven of safety and warmth. Where families meet for laughter and feasts. Where friends and strangers are welcomed to the family.
ก็อย่างที่บอกการเล่นเกมแนวนี้ให้ได้รสชาติมากที่สุด คือการรู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนี้ให้น้อยที่สุดและลงไปเล่นเลย เพราะงั้นถ้าคุณคิดว่าคุณมีรสนิยมในการเล่นเกมใกล้เคียงกับผมแล้วก็ปิดรีวิวนี้และไปซื้อเกมนี้มาเล่นเลย รับรองไม่ผิดหวัง แต่สำหรับคนอื่นที่ยังไม่แน่ใจก็ชั่งใจเอาจากรีวิวแล้วกันสำหรับตัวละครสุดสวยที่เราจะได้เล่นในภาคนี้คืออีธานวินเทอร์สเป็นคนธรรมดาไม่มีกล้ามต่อยหินแตกหรือวิชากังฟูเตะก้านคอเขาได้รับข้อความจากเมียซึ่งหายตัวไปสามปี เราก็เลยต้องออกไปตามหาเมียตามที่อยู่ในรัฐลุยเซียนาที่มันแนบมากับข้อความ เออคือผู้หญิงที่เราต้องไปตามหานอกจากจะชื่อเมียแล้วมันยังเป็นเมียของเราอีกต่างหาก เข้าใจตรงกันนะครับ เยี่ยม ทำให้เรามาถึงบ้านของครอบครัวตระกูลเบเกอร์ที่ดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะรวยจากการทำอาชีพเกษตรกรรมอะไรสักอย่าง และทำงานศิลปะจากขาวัวแมงป่องและงูเป็นงานอดิเรก อาอาจารย์มหาลัยเก่ากูต้องชอบงานพวกนี้ชัวร์ แต่อย่างหนึ่งที่แน่ชัดก็คือครอบครัวนี้บ้าและโรคจิตกันทั้งครอบครัว และความซวยอย่างต่อเนื่องของอีธาน ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
Shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him!
Get the hell out of here!
Ah, you're a son of a bitch! Oh, I can't believe it, you son of a bitch! He's not
ผมได้เล่นเกมนี้ในแพลตฟอร์มที่ทั้ง Exclusive และแฟร์ที่สุดในโลก นั่นคือ Play สี่ ธรรมดารุ่นแรก ไม่ใช่เครื่อง Pro Master Race หรือ วี อาร์ เพราะงั้นผมคิดว่าผมน่าจะได้เล่นเกมนี้ในเวอร์ชั่นที่ standard ที่สุดแล้วล่ะ ตัวเกมรันโดย Re Engine Engine ตัวใหม่ที่ทำมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะ และมันก็พัฒนาจาก Engine ของภาคที่แล้วๆมาอย่างเห็นได้ชัด จริงที่เรื่องกราฟิกไม่เคยเป็นจุดเด่นของเกมตระกูลนี้ แต่ถ้าเทียบกับเกมแนวๆเดียวกัน นี่เป็นเกมที่ภาพอยู่ในระดับเดียวกับ พี ที ตัวเกมรันที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี และนิ่งที่ หกสิบ เฟรมเกือบจะตลอดทั้งเกม อาจจะใช้อัลกอริทึม Dynamic Resolution เล็กน้อยเพื่อลด Resolution ของเกมในบางจุด เพื่อที่จะทำให้ frame rate สูงขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เอาแว่นขยายไปส่องพิกเซลก็คงดูไม่ออกอยู่ดี ประเด็นคือไม่ว่าคุณจะเผาแมลงวิ่งชนกำแพงหรือสำรวจบ้านผีสิง กราฟิกของเกมนี้ก็จะดูดีและรันลื่นตลอดเวลา Art Direction ของตัวเกมยังคงสไตล์ Resident Evil ไว้อย่างดี ทุกอย่างดูเก่า เปียก ราขึ้น และโทนสีดำ น้ำตาล กับแสงสีเหลืองเน่า ก็ยังเป็นจุดเด่นทาง visual ของเกมซีรีส์นี้เสมอ แต่ที่เพิ่มมาอีกอย่างก็คงจะเป็นพวกฝุ่นละอองและ Particle Effect ทั้งหลาย ที่ไม่ได้โดดเด่นมาก แต่มันก็ช่วยเพิ่มอายุให้กับสถานที่ และดึงดูดผู้เล่นเข้าสู่บรรยากาศของเกม คุณภาพเสียงของเกมนี้อยู่ในระดับสูง ถ้าคุณใส่หูฟังน่ะนะ ถ้าทีวีก็ตามมีตามเกิด โดยรวมคุณภาพเสียงน่าจะสูงกว่ากราฟิกซะอีก โดยเฉพาะเรื่อง voice acting
Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you.
Oh. <laughs> Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers.
แต่ว่าเสียงอื่นๆมัน play safe ไปหน่อย ไม่มีเสียงที่เป็นจุดเด่นหรือ original ของภาคนี้สักเท่าไหร่ การเซตบรรยากาศหรือ jump scare โดยใช้เสียงนั้น มันก็เป็นจังหวะแบบที่เคยเจอในเกม horror ทั่วไปทำให้ผมไม่รู้สึกตกใจมากสักเท่าไหร่ อย่าเข้าใจผิดมันก็ดี แต่มันแค่ไม่มีอะไรพิเศษ ซาวด์แทร็กของเกมนี้ถ้าไม่นับเพลงธีมหลัก เพลงที่เหลือก็ทำหน้าที่เป็น background ไม่มีทำนองอะไรชัดเจนที่เอาไปฮัมเล่นได้ แต่ตอนโดนศัตรูวิ่งไล่หรือสู้บอสมันก็ช่วยปล่อยเสียงออกมาทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีอยู่ แล้วก็มีเพลงธีมอีกเพลงที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยเวลาถึงห้อง save ส่วนของเสียงที่ผมชอบมากที่สุดน่าจะเป็นระบบ Sound Tracking เพราะมันค่อนข้างดังชัดเจนมากว่ามันเดินมาจากทางไหน ใกล้ถึงแล้วยัง ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่เห็นภาพแคบๆแบบนี้ การเปลี่ยนมาเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็คงเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนสงสัยกันมากที่สุด และผมก็พูดได้เต็มปากเลยว่าถึงแม้จะเปลี่ยนมาเป็นมุมมองแบบนี้ วิธีการและ feel ในการเล่นมันให้ความรู้สึกเหมือน Resident Evil เป๊ะๆแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันจะโวยวายเรื่องนี้กันทำไมนักหนา เพราะนี่ไม่ใช่การเปลี่ยนมุมกล้องครั้งแรกของเกมซีรีส์นี้ และอีกอย่างตามประสบการณ์แล้วนี่คือมุมกล้องที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเกมประเภทนี้ เพราะมันทำให้เรากลัวได้มากที่สุด การควบคุมของเกมนี้ดีขึ้นเยอะ เพราะเป็นระบบเดียวกับเกม First Person ทั่วไป โอเคเราอาจจะเดินช้าเป็นเต่าเหมือนเดิม เพราะยังไงนี่มันก็เกม Resident Evil แต่การที่เราเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาทำให้รู้สึกอินกับเกมมากกว่าเดิม คืออย่างน้อยก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเราถูกล็อกอยู่กับที่ หรือว่าเกมมันโกงเรา การ play ของเกมนี้ก็ค่อนข้าง solid แน่นอนว่ามันไม่ได้ aim assist ดูดหัวให้ยิงแม่นขั้นเทพเหมือนเกม เอฟ พี เอส ทั่วไป แต่มันก็โอเคและควบคุมได้ แล้วก็ตาม Resident Evil Fashion ที่เราโดนศัตรูทุบทีแทบจะกระอักเลือด แต่ภาคนี้เราสามารถยกมือขึ้นมา block damage ได้ ซึ่งถือว่าทำให้ผู้เล่นตื่นตัวมากขึ้นอีกนิดหนึ่ง ศัตรูของเกมนี้มีอยู่ไม่กี่ประเภท ถ้าเอาจริงๆไม่นับบอสก็มีอยู่แค่ ห้า ตัวมั้ง แต่ว่ามัน make sense กับเนื้อเรื่อง เพราะงั้นผมจะปล่อยๆไป และถึงจะมีศัตรูอยู่ไม่กี่ประเภท แต่วิธีการโจมตีของศัตรูนั้นค่อนข้างน่าสนใจ มันทั้งหลบยกแขนกันหัวพุ่งเข้ากัด และท่าทางการโจมตีจะเปลี่ยนไปถ้าแขนหรือขามันขาด ถึงอย่างนั้นรูปร่างของมันที่เหมือนก้อนขี้โคลนมีฟันก็ดูน่ารักมากกว่าน่ากลัวไปหน่อย แต่ว่าศัตรูที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์ทำได้ดีมาก ทุกตัวมีบุคลิกที่แตกต่างกันชัดเจน บ้างก็โหด น่ากลัว หรือแม้แต่กวนตีนทำให้รสชาติและแนวทางการสู้บอสแต่ละตัวแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เมื่อประกอบกับพื้นที่ที่บอสแต่ละตัวอาศัยอยู่ ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศและธีมของเกมนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ส่งผลทำให้ pacing ของเกมนี้ดีเกือบจะตลอดเวลา นี่เป็นเกม Survival Horror แบบเต็มรูปแบบ ตัวเกมโฟกัสในการทำให้ผู้เล่นกดดันด้วยบรรยากาศ ไอเทม และกระสุนที่มีให้ใช้เพียงน้อยนิด แถมกระสุนและไอเทมต่างๆ จะไม่ drop จากศัตรูอีกแล้ว ทำให้ต้องหาเก็บตามฉากเอาลูกเดียว แต่ถึงอย่างนั้นเกมนี้ก็ถูกออกแบบมาโดยให้ทางเลือกกับผู้เล่นเสมอ จะเก็บกระสุนไว้ก่อนแล้วอัดยาวิ่งฝ่าดงศัตรูไปเลยก็ได้ แค่เวลา backtracking กลับมาอาจจะต้องเจอพวกมันอีกที ระบบ craft ของที่ทำออกมาได้เรียบง่ายแต่ใช้การได้ดีก็สนับสนุนเรื่องทางเลือกนี้อีก การผสมของในเกมนี้วัตถุดิบหนึ่งจะสามารถผสมไอเทมได้ สองสาม อย่างทำให้เราต้องเลือกเองตามสถานการณ์ว่าจะผสมของเพื่อเอากระสุนเพิ่ม หรือจะผสมของเพื่อเอายาที่ฮิวแรงกว่าเดิม ซึ่งทางเลือกพวกนี้ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเป็นคนคุมสถานการณ์ แม้ว่าจะอยู่ในสถานที่ที่แคบและจำกัด การออกแบบ map ของเกมเป็นแบบ Resident Evil ขนาดแท้แบบคลาสสิกเก่าดั้งเดิมเลย แผนที่จะเปิดตั้งแต่แรกให้เราไปไหนก็ได้ตั้งแต่ต้น แต่ว่ามันจะมีประตูที่ล็อกเอาไว้เพื่อกำหนดเส้นทางของผู้เล่นและ progression ของเกม Objective ของแต่ละ chapter ค่อนข้างบอกชัดเจนว่าต้องทำอะไร บางก็บอกให้หาทางออกจากบ้าน บ้างก็บอกให้ไปเก็บของชิ้นนี้ แต่ไม่เคยบอกว่าจะไปยังไง ใช้กุญแจดอกไหน หากุญแจมายังไง ทำให้ผู้เล่นต้องหาทางเอาเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ refresh มาก เมื่อเทียบกับเกม Triple A สมัยนี้ที่โยนลูกศรให้ผู้เล่นวิ่งตามรางลูกเดียว การออกแบบแผนที่ของเกมนี้ส่งผลให้เมื่อตัวเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ผู้เล่นจะเริ่มมีกุญแจใหม่ๆ และ backtracking กลับมาเปิดประตูที่เคยล็อกทำให้เกมดูกว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เวลาเล่น Backtracking อาจจะฟังดูน่าเบื่อ แต่ว่าไม่เลยเพราะแผนที่ถูกออกแบบมาอย่างดีและชัดเจน interface และไอเทมค่อนข้างตรงไปตรงมา กุญแจแมงป่องเอาไว้เปิดประตูแมงป่อง กุญแจอีกาเอาไว้เปิดประตูอีกา ไอเทมของเกมทุกอย่างมีฟังก์ชันของมันชัดเจน ไม่มีการใช้ไอเทมสิ้นเปลือง กระสุนนี้เป็นของปืนกระบอกนี้ ไอเทมนี้ผสมกับ herb แล้วจะกลายเป็นยา ผสมกับดินปืนกลายเป็นกระสุน ไอเทมชิ้นนี้คือ key item ส่วนชิ้นนี้ก็เอาไว้ทำ puzzle ซึ่งใส่มาได้ลงตัวและ make sense เพราะว่าครอบครัวโรคจิตแบบนี้เท่านั้นแหละที่จะนั่งทำประตูเล่นเงาแบบนี้
Who builds this shit?
และ puzzle ส่วนที่เป็นวิดีโอก็ช่วยปะติดปะต่อและเล่าเรื่องได้อย่างชาญฉลาด แถมมันยังให้ข้อมูลถึงสิ่งที่เราต้องเจอข้างหน้าด้วย ซึ่งมันทำให้สะใจมากเวลารู้มุก puzzle ของศัตรูและโกงมันได้
That was supposed to be for you, goddammit!
นี่เป็นเกมที่ชัดเจนมากว่าถูกออกแบบมาให้เล่นได้หลายรอบ ด้วยแคมเปญที่ไม่ยาวมากแต่มีรายละเอียดและของแปลกให้ดูเยอะที่เราอาจจะพลาดไปตอนเล่นรอบแรก และเพื่อสนับสนุนตรงจุดนี้ ตัวเกมเลยให้รางวัลโดยการปลดล็อกไอเทมพิเศษ ถ้าเราเคลียร์เกมในรูปแบบต่างๆ รวมถึง speedrun ใน สี่ ชั่วโมงด้วย ซึ่งตอนผมเล่นจบรอบแรกและ speedrun รอบ สอง ผมก็คิดว่านี่แหละที่จะเป็นปัญหาของเกม เพราะผมรู้สึกว่ามันยังไม่อิ่ม อย่าเข้าใจผิดนะครับ แคมเปญและเนื้อเรื่องน่าสนใจน่าติดตามและกระชับมาก คือโอเคเนื้อเรื่องมันไม่ได้ดีเด่หรือว่าลึกอะไรมาก แต่มันกระชับตรงไปตรงมาแล้วก็pacing ดี และตามความเห็นของผมคือมันยาวพอดีเป๊ะเลย มันจบตรงจุดที่ควรจะจบ โอเค ตอนท้ายๆมันอาจจะยืดไปหน่อย แต่พอมาคิดดูดีๆแล้ว ที่รู้สึกว่ามันยืดก็น่าจะเป็นเพราะผมไม่ชอบตัวละครที่เล่นในตอนนั้น เรื่องของเรื่องคือปัญหาที่ผมคิดว่าจะเจอ คือเมื่อตอนเราเล่นจบเคลียร์ในเงื่อนไขต่างๆ ตัวเกมจะให้ของเล่นเรามา และผมคิดว่าสถานที่ที่ให้ลองเล่นมันจะไม่ค่อยมี เพราะมีแต่โหมดแคมเปญให้เล่นอย่างเดียวศัตรูมันน้อยไปหน่อย แถมของที่เราได้มาก็ค่อนข้าง โอ พี แต่พอผมได้เล่นโหมด Madhouse ปรากฏว่าไอ้ปัญหาที่ผมคิดไปเองว่าจะเจอ หายไปเลยครับ Madhouse เป็นโหมดที่ intense และสนุกมากต่อให้เรามีไอเทมพิเศษก็เถอะ กระสุนและสถานที่ที่ไอเทมอยู่จะเปลี่ยนไปและหายากขึ้น ศัตรูโหด ถึกและฉลาดขึ้น มันไม่ยืนรอแล้วมันวิ่งเข้าใส่เราทันที แถมอัดหนักอีกต่างหาก และประเภทของศัตรูกับสถานที่ที่มันอยู่ก็จะไม่เหมือนเดิม เพิ่มความเซอร์ไพรส์เข้าไปอีก ส่วนเวลา save ก็ต้องหาเก็บเทปเอา แล้วก็บอกลา checkpoint ไปได้เลย เพราะถ้าไม่ใช่ checkpoint ที่ใหญ่จริงๆ ตายก็ถูกถีบกลับห้องส่งลูกเดียว แต่ว่าโหมดนี้ก็เพิ่มเหรียญซื้อของให้เรามากกว่าเดิม ทำให้เราสามารถอัปเกรดตัวละครให้เก่งขึ้น พอที่จะไปวัดกับมันได้ แถมของบางอย่างที่ซื้อได้ก็เปลี่ยนวิธีเล่นของด่านนั้นๆไปเลย เช่นกุญแจ ดังนั้นถึงแคมเปญจะใช้storyline เดิม แต่วิธีการเล่นเปลี่ยน ซึ่งนั่นก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับผม ที่ขาดอยู่ก็คงจะเป็นแค่โหมดคะแนนยิงเล่นเก็บคะแนนชิลๆเพราะใน Madhouse มันชิลไม่ได้ หรือ bonus stage อะไรก็ได้ขำๆ ที่ช่วยเพิ่ม background story ให้กับ character ตระกูลเบเกอร์ที่แสนจะมีเสน่ห์นี้ซะหน่อย อ้อแล้วก็ช่วยทำให้skip cutscene ได้สักที แต่ว่านั่นคือ nitpick แล้ว ผมไม่ควรประเมินเกมนี้จากสิ่งที่มันไม่มี เพราะว่าถ้าประเมินจากสิ่งที่มันมีแล้ว นี่คือเกมที่ดีมาก Resident Evil seven Biohazard เป็นเกมที่เหมือนกับจดหมายรักให้กับหนังผีฝรั่งเกรด B โดยเฉพาะเรื่อง Saw กับ Texas Chainsaw รู้ไหมว่า สอง เรื่องนี้มีอะไรเหมือนกัน มันเป็นหนังฆาตกรรมโรคจิต ไม่ใช่หนังผี เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูหนังสองเรื่องนี้ได้ คุณก็เล่นเกมนี้ได้ หลังจาก สิบสอง ปีที่ซีรีส์นี้มันงมโข่งกันมานาน ผมก็ดีใจมากที่ในที่สุดมันก็กลับเข้าฟอร์มของมันสักที เพราะงั้นผมควรจะให้รางวัลกับมันซะหน่อย โดยการตัดตัว R ออกไปจากคำว่า Crapcom ซะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้ ผมเรตติ้งเกมเป็นสี่เรตติ้งซื้อรอมือสองแล้วแต่ท่านเลยแล้วก็เอาไปโยนทิ้งให้หมาแดกสำหรับเกมนี้มันดีกว่าที่ผมคาดหวังไว้เยอะเลย คือบอกตามตรงหลังจากขับรถตกปลาถ่ายรูปเก็บ dog tag ผมก็เริ่มหมดความหวังกับพวก Developer Triple A ของญี่ปุ่นแล้ว แต่ดูเหมือนว่าความหวังยังคงมีอยู่ เพราะสำหรับผมแล้ว Resident Evil 7 Biohazard นั้น ต้อง โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย อือหือ อือหือ อ๋อ แสดงว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดว่าเกมนี้มันขาดหายไปมันอยู่ใน ดี แอล ซี มูลค่า สามร้อย บาทนี่เอง โอเค เอาตัว R กลับไปวางไว้ที่เดิม ว้าว ดูเหมือนว่า Capcom จะยังสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้ผมได้อยู่เสมอกับวิธีการทำการตลาดของพวกเขา ตั้งแต่ค่อยๆออก ดี แอล ซี แล้วยัดแผงรวมตอนเสร็จมาขายใหม่หลากหลายเวอร์ชั่น เอาเกมที่ยังทำไม่เสร็จออกมาวางขาย และคราวนี้ก็ตัดแบ่งสินะ เพราะเท่าที่รู้ไอ้การที่ ดี แอล ซี มันทำเสร็จหลังเกมวางขายได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย มันไม่ได้แปลว่ามันเพิ่งทำเสร็จ มันแปลว่าอยู่ในเกมหลักตั้งแต่แรกแล้วถูกตัดแบ่งออกมาขาย เยี่ยม ถ้าเขาจะเล่นแบบนี้ ผมก็จะเล่นแบบนี้เหมือนกัน แปลกใจจริงที่เขาสามารถสร้างเกมที่ดีขนาดนี้ออกมาได้ แล้วก็ทำลายมันทิ้งด้วยวิธีการทำการตลาดของตัวเอง ยังจะมี bad footage อันที่สองอีกต่างหาก โอเคครับ เขาชอบเล่นตลก ผมก็ชอบเล่นตลกเหมือนกัน เรตติ้งของเกมนี้ผมให้รอมือสอง ขอยืมเพื่อนเล่น หรือไม่ถ้าสงสารมันหน่อย ก็รอให้มันมัดแผงรวมตอนเสร็จ ลดราคาแล้วค่อยซื้อ ใช่ นี่คือเกมที่ดีมาก และทุกคนสมควรจะได้เล่นมัน แต่นี่ไม่ใช่วิธีการขายของที่ควรจะทำ และวิธีการเดียวที่จะทำให้พวกนักธุรกิจพวกนี้รู้ ก็คือการโหวตด้วยกระเป๋าตังค์ แต่อย่าไปโหลดเถื่อน เพราะนั่นเป็นสามัญสำนึกที่เกมเมอร์ควรจะมี อันนี้พูดเผื่อไว้เฉยๆ เพราะยังไงพวกเราชาวคอนโซลก็ไม่แตะของเถื่อนกันอยู่แล้ว ก็คอยยืมแผ่นเพื่อนครับ ปล่อยหุ้นแม่งตกไป เอาล่ะครับ Resident Evil Biohazard คุณเล่นแล้วยังคิดยังไงบอกผมหน่อย เออ ผมรู้ว่าผมควรทำ เอ็ม ซี Rant แต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่ กระแสมีไว้ให้เกาะ แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมเคยทำอะไรมาแล้วบ้าง ก็คลิกตรงนี้เลยครับ